สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ ปอยเต็นท์รถ MC99 รถยนต์มือ 2 คัดเกรดค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอกระบะโอ้โหกระบะ 4 ประตูเนี่ยบอกเลยราคานี่คุ้มมากๆ เพราะฉะนั้นนะคุณพ่อคุณแม่นะคะ พี่ๆน้องๆนะที่รับชมอยู่นะคะ หารถกระบะ 4 ประตูแล้วก็ค่ายยักษ์ใหญ่นะคะโตโยต้าห้ามพลาดคลิปนี้ย้ำนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วไม่เคยขายราคาแบบนี้มาก่อนเลย คุ้มมากๆ คุ้มจริงๆ ก่อนอื่นไปฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณป้า คุณน้า คุณอานะคะ ที่เข้ามาชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เพื่อ แจ้งเตือนสินค้าไหนมาใหม่ โปรโมชั่นอะไรเด็ดๆ จัดโปรอะไรดีๆ ปอยจะรีบเอามานำเสนอ และคันนี้เด็ดจริงๆค่ะ นี่ชมเลย ตัวนี้กระบะ4ประตู เกียร์ธรรมดา 2,400 ซีซี ปี 2020 35,000 กิโลนี่สีบรอนซ์สวยมากเดิมจริงๆนะคะ ก่อนอื่นรอบๆคันก่อนไหม ก่อนที่จะแจ้งราคา รถจอดอยู่ที่ MC
999
999 ตั้งอยู่เลียบคลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานี มาไม่ถูกปักหมุดมาได้ หรือจะยกหูมาได้ที่เบอร์ 085 551 4545 ปอยเชื่อว่าพี่ๆหลายท่านนะคะจำเบอร์ปอยได้แล้วก็บางท่าน add ไลน์มาไม่ได้ ก็อย่าน้อยใจนะคะ พี่ๆสะกิดมายิงเบอร์มาก่อนนะคะ เดี๋ยวปอยก็จะแบบว่า ทำการเพิ่มเพื่อนนะสำหรับลูกค้าที่เพิ่มเพื่อนไม่ได้จริงๆนะคะ บางทีอาจจะเต็มหรือว่ายังไงเนาะนะคะ ก็ สะกิดมายิงเบอร์มานะคะคันนี้นะปี 2020 อดใจไม่ไหวจริงๆ ดูดิเหงื่อแตกอะคือขายยังไงแบบ ขายยังไงให้แบบได้ราคานี้บอกเลยมันคุ้มจริงๆพี่ๆ
9,000 บาท
429,000 บาทเอาย้ำกันอีกรอบฟังดีๆนะคะ 4 ประตู 2020 MC99 ขาย 429,000 บาท ผ่อนเดือนละ 8,200 บาท นี่คุณดาวแค่ 9 บาท ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบไม่เก็บรับประกัน การันตีเรื่องคุณภาพโครงสร้างตัดต่อดัดแปลงน้ำท่วมไม่เอามาขายรับประกันหลังการขาย 3 ปี 30,000 กิโลนี่คือ MC99 ซื้อรถทั้งทีมันต้องดีที่สุด และรถคันนั้นต้อง warranty ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลูกค้าลอยแพย้ำกันอีกรอบกระบะ 4 ประตู 2020 MC99 ขายให้เอาไปใช้ขายให้เป็นของขวัญเนี่ยสงกรานต์ก็เดือนหน้าแล้วเหลืออีกไม่กี่วัน 429,000 บาทดีมากนี่ราคาดีบอกเลย เดี๋ยวเปิดกระโปรงให้ดู พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะดูกระโปรงยัง แม่แต่วันนี้นะ เสียดายใส่กางเกงมาก็เลยไม่ได้เปิดกระโปรงนะหยอกๆนะคะหยอกเล่น อ่ะดู
เอากระโปรงรถไปก่อน
เอากระโปรงรถไปก่อนก็แล้วกันนะคะ นี่ดูสิ โอ้โห ไม่ใช่ว่ากะโหลกกะลานะ 429,000 บาทนี่จะเอารถแบบไม่ดีมาให้รถคุณภาพเหมือนเดิม เหมือนเดิมคือลูกค้าต้องเปิดใจ นะคะบางท่านบอกว่าไม่เคยใช้รถยนต์มือสองเลย แต่เห็นรถที่เต็นท์ MC99 มันสวย มันอดใจไม่ไหวจริงๆ ฉันก็ลองเปิดใจเข้ามาพิสูจน์บางท่านแบบว่ามาดูแล้ว แหมหนีไม่ออกจริงๆน้อง มันสวยจริงๆ พี่แบบ พี่เคยใช้แต่ป้ายแดงมาก่อนนะ อันนี้เราไม่ได้ว่านะคะ เราไม่ได้ว่าเนาะบางคือคำพูดของลูกค้านะ เราไม่ได้แบบพาดพิงของใครหลาย ๆ ท่านนะคะ ไม่ได้พาดพิงเนาะนะคะ ก็คือลูกค้ามาดูบอกว่าสินค้าโอ้โหตรงปก แต่พี่ๆไม่ต้องเชื่อปอยทุกคำพูด อยากให้ลูกค้าลองผ่านไปผ่านมาเลียบคลอง7เข้ามา ถูกใจค่อยเอาไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะ สินค้าของเราเข้ามาทุกวันนะคะ แต่เราจะคัดรถเหมือนเดิม คันนี้ย้ำกันอีกรอบทันไหม ดูข้างในยัง
ยังเหลือภายใน
อ่ะไปดูภายในก่อนสิโอ้โหห้องเครื่องก็ดูแล้ว แม่รถสวยดูกันหน่อยยาวๆหน่อยนิดนึง นะคะ เอกสารการจัดไฟแนนซ์ย้ำนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ยุ่งยากขอให้คุณรายได้ตัวนี้นะคะสำหรับผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทรายได้อยู่ประมาณรวม OT แล้วนะ ย้อนหลัง 6 เดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 18,000 19,000นี่ซื้อคนเดียว อายุงาน 6 เดือนผ่านโปรนี่ออกได้แล้วนะคะ 35,000 กิโลอู้สตาร์ทดีกว่า เฮ้ย ทำไมมันสตาร์ทไม่ติดล่ะ เฮ้ย น้องรถเสียไหมเนี่ย เสียไหมเนี่ย
ต้องเหยียบคลัตช์ก่อน
โอ้โห ตัวนี้นะคะ ปี2โตโยต้ารีโวตั้งแต่พวกรีโวมานะคะ แชมป์ยังไม่ต้องเหยียบนะคะ ถ้าเป็นรีโวมาเขาทำความ safety มานะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยนะ ก่อนขับนะคะ ปอยก็จะชินหน่อย <laughs> เหยียบเบรกแต่เบรกไว้เผื่อใครเข้าเกียร์ไว้นะคะ ก็เหยียบคลัตช์ให้สุดนะคะ พี่ๆบางท่านก็อาจจะทราบแล้วนะคะ แต่บางท่านก็คือขับแต่ค่ายอื่นยังไม่เคยใช้ของโตโยต้านะคะ ก็ถ้าเป็นตัวใหม่ๆนะคะ ก็อาจจะเหยียบคลัตช์ก่อนนะคะ ถึงจะสตาร์ทรถติดเนาะนะคะถุงลมนิรภัยให้มา 3 ใบนั่นเองนะคะ3ใบยังไงคือ 1 ซ้ายฝั่งผู้โดยสาร แล้วขวาแล้วก็ตรงหัวเข่านั่นเองนะคะ ราคาดีนะคะ 429,000 บาท และรถคันนี้ใช้แค่มือเดียวออกห้างลำดับที่ 2 เนี่ยโอนเข้า MC99 เพราะฉะนั้น MC ไม่ได้ขับอะไรมากมายถามว่าขับขับนะคะ ถอยเข้าถอยออกขับไปส่งขนส่งแค่นั้นแหละค่ะลูกค้าไปเติมน้ำมันอย่างเงี้ย 429,000 บาทฝากไว้ด้วยนะคะ ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบไม่เก็บซื้อเงินสดมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ไม่บวกแวตรับประกันหลังการขาย 3 ปี 30,000 กิโลนะคะ รีบเอาไปใช้กันพี่ๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายจริงๆนะคะ4ประตูแล้วมันไม่ใช่ตัวยกตัวสูงเนาะมันขึ้นลงง่ายนะคะแล้วเครื่อง 2,400 ซีซี 150 แรงม้าอุ้ยกำลังดีนะคะไม่กินน้ำมันไม่เปลืองน้ำมันอะเนาะฝากไว้ด้วยนะคะ 429,000 บาทนะผ่อน 8,200 บาท วันนี้ปอต้อง ขอตัวนะคะ ลากับเจ้าคันนี้นะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 0855514545 อันนี้เบอร์โทรนะ แจกเบอร์โทรได้ด้วยสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย